สวัสดีครับ สวัสดีชาวลัคนามังกรและก็ราศีมังกรทุกๆท่านด้วยนะครับ ก็กลับเข้ามาพบกันอีกครั้งนะครับ กับเปิดฟ้าส่องดาว EP นี้คลิปนี้ก็ยังคงเป็น คำพยากรณ์ประจำเดือนพฤษภาคมอยู่นะครับ ก็เหมาะสำหรับผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่มังกรนะ หรือว่า ผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงระหว่างวันที่ 15 มกราคม ไปจนถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ของทุกๆปีเนี่ยซึ่งก็คือ ชาวราศีมังกรก็สามารถที่จะใช้ อ้างอิงดูได้เช่นกันนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันเดือนพฤษภาคมจะเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับชาวมังกรนะครับ สำหรับชาวมังกรในเดือนพฤษภาคมนั้นนะครับ ดาวศัตรูคู่วิบากกรรมอย่างพระอังคารกับพระเสาร์ นะครับ ก็ได้ย้ายออกจากกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วตั้งแต่เมษายนที่ผ่านมานะครับ ดังนั้นดวงชะตาจะถือว่าได้ผ่านพ้นช่วงยากลำบากของชีวิตมาแล้วล่ะ นะครับ และในขณะเดียวกัน พระเสาร์ดาววาสนาก็ยังคงเป็นเกษตราธิบดีนะครับก็เป็น ปัญจมหาบุรุษโยค จากนี้ไปนะครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันก็เริ่มที่จะ มีการค่อยๆขยับปรับตัวดีขึ้นเข้าที่เข้าทางมากขึ้นเรื่อยๆนะ และดาวส่วนใหญ่ก็ไปกระจุกรวมกันอยู่ที่เรือนพันธุแล้วก็เรือนสหัชชะ แล้วก็เล็งลงมายังเรือนการงานแล้วก็เรือนสุภะตามลำดับนะครับ การงานธุรกิจการติดต่อการเดินทางการดีลงานงานกลุ่มงานสังคมนะครับ งานองค์กรงานเกี่ยวกับการช่วยเหลือสังคมพวกนี้นะครับ จะเริ่มมีลู่ทางดีๆเข้ามานะ โอกาสมันจะเปิดให้กับชาวมังกรอีกครั้งหนึ่ง จากแต่ก่อนที่ เคยทำอะไรก็ไม่ค่อยเป็นชิ้นเป็นอันนะครับ จากนี้ไปก็ดูเหมือนว่า มันจะมีลู่ทางหรือว่ามีข่าวดีๆเข้ามาโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับ และที่สำคัญนะครับมันค่อนข้างที่จะมีความสม่ำเสมอและก็มั่นคงมากกว่าช่วงปีที่ผ่านๆมาอยู่พอสมควรนะ ส่งผลให้การเงินและก็รายรับเนี่ยมันจะมั่นคงขึ้นตามไปด้วยนะครับ ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวการงานของชาวมังกรในเดือนพฤษภาคมนั้น ท่านก็จะได้ขยับเข้ามาเป็นมหาอุดนะครับ คือมีความยิ่งใหญ่ อยู่ในเรือนสหัชชะนะครับ ก็เข้ามาอยู่ร่วมกันกับดาวพฤหัสซึ่งก็เป็นดาวคู่โชคคู่สมบัติ แล้วก็มีพระเกศร่วมเรือนอยู่ด้วยนะครับ จากนั้นช่วงกลางเดือนนะครับ ประมาณวันที่ 15 นะครับ ดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวราพะโชคราบเนี่ย นะครับ ก็จะโคจรเข้ามาร่วมเรือนอยู่ด้วย ผมกำลังจะบอกว่าพฤษภาคมนั้นนะครับ ก็จะเป็นเดือนที่จะมีโชคมีลาภจากการดีลงาน การติดต่องาน การเดินทาง การเจรจา หรือเรื่องต่อรองใดๆก็ตามนะครับ เดือนนี้จะมีความสำเร็จเป็นไปได้ดีมาก ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องงานหรือว่าเรื่องเงินก็ตามแต่นะ จะมีความสำเร็จมาก เมื่อดาวพระศุกร์ดาวแห่งการงานเข้ามาเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนสหัชชะ นะครับ เพื่อนฝูงคนใกล้ตัวนะคนสนิทก็จะให้การช่วยเหลือและก็อุปถัมภ์เป็นอย่างดี จะชี้ทางออกจะบอกทางสว่างให้นะครับ จะมีคนมอบโอกาสดีๆให้ในเรื่องของการงานนะ ก็จะเป็นช่วงจังหวะที่จะมีโชค จะได้รับโอกาสจากการเดินทาง หรือว่ามันอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่ ชาวมังกรก็อาจจะได้เดินทางบ่อยด้วยแหละช่วงนี้นะครับ หลายคนอาจจะได้เดินทางไกลเลยนะครับ แต่ว่าอีกหลายๆคนก็ ไปไปมาๆนะครับ ในระยะทางที่ไม่ค่อยไกลมากนัก สามารถที่จะ ออกเช้าเย็นกลับได้นะครับ สาเหตุก็มาจากเรื่องงานนี่แหละเป็นสำคัญ พวกงานกลุ่มนะครับ หรือว่างานที่ต้องทำกันเป็นทีมทำร่วมกันหลายคนเนี่ยนะครับ จะมีความสำเร็จมาก หรือแม้แต่การที่จะนำพาตัวเองเนี่ยนะครับ เปิดตัวออกไปสู่สังคมใหม่นะครับ ไปพบปะสัมพันธ์กับ ผู้คนภายนอกมากขึ้น หรือว่าสังคมใหม่ๆนะครับก็จะเป็นการดีด้วยล่ะ เพราะว่า เหล่านั้นจะนำมาซึ่งโอกาสดีๆมากมายเลย ยิ่งสังคมคุณกว้างนะครับ โอกาสคุณก็จะกว้างตาม ยิ่งเป็นคนใหม่ๆ สังคมใหม่ๆนะ โอกาสใหม่ๆ ก็จะเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงนะ ญาติพี่น้องคนในบ้านคนใกล้ตัว ต่างก็ล้วนแล้วแต่จะให้ความร่วมมือให้การช่วยเหลือ แล้วก็ผลักดันเจ้าชะตาเป็นอย่างดีเลยนะครับ ในช่วงเดือนนี้ ยิ่งด้วยแล้วนะครับ มีพระเกศเข้ามาร่วมเรือนด้วย พวกงานสังคมนะ งานอาสาหรือว่าพวกจิตอาสาเนี่ย ก็จะมีเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันด้วยนะ หลายคนเหล่าเพื่อนๆก็อาจจะ มาชวนไปทำบุญนะครับ หรือว่าไปทำกิจกรรมอะไรบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับ เรื่องของส่วนรวมนะครับ ยิ่งดีนะครับ และกิจกรรมเหล่านี้แหละครับ บารมียิ่งจะพอกพูน สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยหนุนนำชี้ทางให้นะครับ หรือว่าอย่างน้อยเนี่ย ท่านก็จะช่วยดึงดูดเอาแต่กัลยาณมิตร เอาแต่มิตรดีๆ ให้เข้าหาตัวคุณให้เข้ามาช่วยเหลือคุณนะครับ มันก็เป็นช่วงที่ผลบุญเก่าๆที่เคยสร้างสั่งสมเอาไว้นั่นแหละครับ ท่านจะหันกลับมามอบโอกาสดีๆให้กับชาวมังกรในช่วงจังหวะณตรงนี้นะครับ ดังนั้นนะครับ หากพอมีเวลาก็พยายามปลีกตัวไปทำบุญบ้างกันนะครับ หรือแม้แต่การไปบนบานศาลกล่าว อธิษฐานขอในสิ่งที่มันเคยติดติดขัดขัดอยู่ในใจมานานเนี่ย หรือว่าอะไรก็ได้ที่มันเคยทุกข์ใจแล้วมันไม่เคยแก้ตกสักทีหนึ่งนะครับ มันก็มีโอกาสที่จะสมหวังอยู่พอสมควรนะครับ ก็อาจจะมีมังกรหลายท่านอยู่ คิดอยากจะเปลี่ยนงาน อยากจะย้ายงานหรือหางานใหม่ๆทำนะครับ อาจจะอยากออกอยากย้ายนะ หรือว่าอยากจะลองหาอะไรใหม่ๆทำดูนะครับ เผื่อที่มันดีกว่าที่เป็นอยู่นี้นะครับ ก็อยากจะ ออกไปหาทิศหาทางใหม่ลองทำดูทั้งๆที่งานที่คุณทำอยู่เนี่ย ที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยมันก็ดีอยู่แล้วนะมันมั่นคงดีอยู่แล้วแต่ก็อาจจะด้วยหนึ่งนะ ความอิ่มตัวเบื่อนะครับคือคนมังกรเนี่ยมักจะชอบการผจญภัยหรือ อะไรก็ได้ที่มันท้าทายแล้วก็ใหม่ไปเรื่อยเนี่ยมังกรจะชอบดังนั้นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันเป็นเหตุเป็นผลในการ คิดที่จะเปลี่ยนแปลงในช่วงเดือนนี้ผมคิดว่ามันก็น่าจะเป็นข้ออ้างของชาวมังกรซะมากกว่านั่นแหละครับ นะไม่ว่าจะเป็น มีปัญหากับหัวหน้าหรือว่าเจ้านายในที่ทำงานนั่นแหละอาจจะเกิดความอึดอัดตึงเครียดนะครับแต่ผมก็มองว่าถึงแม้ว่า เขาอาจจะจู้จี้อยู่บ้างนะครับสำหรับหัวหน้าหรือว่าเจ้านายในที่ทำงานนะครับหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ก็ตามแต่ในเรื่องงานแต่ว่า เขาก็หนุนคุณผลักดันคุณดีอยู่นะแล้วก็ชี้นำทาง ผลักดันให้โอกาสดีๆเพื่อที่ตัวคุณนั้นจะสำเร็จในหน้าที่การงานเป็นอย่างดีนะดาวพฤหัสเป็นเกษตรแล้วผู้ใหญ่จะให้คุณนะครับแต่ช่วงนี้ก็อาจจะมีจุกจิกอยู่บ้างเท่านั้นเองนะครับบางท่านบางรายก็อาจจะน้อยอกน้อยใจกับ คนในบ้านกับสมาชิกในครอบครัวนะครับ คือในมุมของคุณเนี่ยก็อาจจะมองว่าเขาไม่ค่อยที่จะให้ความร่วมมือไม่ค่อยที่จะให้การสนับสนุนคุณมากเท่าที่ควรนะครับหรือบางทีมันก็อาจจะเป็น ภาระที่คุณต้องได้แบกรับต้องดูแลแบกรับ สมาชิกในครอบครัวหรือว่าเรื่องต่างๆภายในครัวเรือนด้วยซ้ำไปนะครับมันจึงอาจจะ มีเรื่องอัดอั้นตันใจไม่พอใจอยู่ข้างในสะสมมาช่วงระยะเวลาหนึ่งเลยล่ะยิ่งด้วยแล้วนะครับคนมังกรเนี่ยเป็นคนอดทนเก่งนะนิดๆหน่อยๆเนี่ยไม่ค่อยโวยวายหรอกครับไม่ค่อยที่จะพูดหรอกนะถ้ามันไม่เหลืออดกันจริงๆปากไม่มีปริออกมาหรอกครับ แต่ผลที่ตามมาก็คือ ความกดดันภายในใจเนี่ย นะมันก็จะ ก่อให้เกิดทัศนคติด้านลบๆในที่ตรงนั้นที่ตรงที่คุณอยู่ นะครับก็คืออาจจะเบื่อง่ายกับสภาพที่มันเป็นอยู่ดังนั้น หลายๆท่านเนี่ย นะครับจึงอาจจะเริ่ม ดิ้นรนมองหาโอกาสใหม่ๆลู่ทางใหม่ๆนะครับไม่อยากอยู่กับที่นะครับสังคมจึงค่อนข้างที่จะช่วงนี้นะสังคมค่อนข้างที่จะเปิดกว้างขึ้นนะครับยิ่งด้วยแล้วนะเกณฑ์ที่จะได้ไปพบไปเจอกับช่องทางหารายได้ใหม่ๆเนี่ยจะเยอะมากเลยในเดือนนี้นะต้องบอกไว้อย่างนี้ล่ะ เนี่ยก็เข้าทางเลยหาทางขยับหาทางออกอยู่แล้วนี่มังกรนะครับแต่บางท่านก็ไปทำงานเสริมหรือว่างานนอกเวลา หรือว่าล่วงเวลาเอานะครับในช่วงวันหยุดวันพักผ่อนหรือว่าเวลาเลิกงานเอานะครับในเรือนพันธุก็มีดาวคู่ศัตรูมาร่วมเรือนกันอยู่หลายดวงด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นพระอาทิตย์กับพระราหูแล้วก็พระพุธกับพระราหูนะครับไม่รวมกับมฤตยูอีกต่างหากระมัดระวังความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือว่าผู้ที่มีอำนาจภายในบ้านภายในครอบครัวนะครับโดยเฉพาะ เรื่องของคำพูดนะ แต่ประเด็นขัดแย้งเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่อะไรเลย มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันก็อาจจะบวกกับ อีโก้ศักดิ์ศรีแล้วก็ ความเก่าภายในใจเนี่ยนะครับ เรื่องเล็กจึงอาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ฉะนั้นเดือนนี้ก็ให้ระมัดระวังกันสักนิดก็แล้วกันเนาะมังกรเนาะถึงยังไงผมก็มองว่าผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังคงให้การสนับสนุนผลักดันคุณเป็นอย่างดีอยู่นะครับยังคอยเป็นทับหลังคอยระวังหลังให้คุณอยู่นะครับพยายามใช้คำพูดให้เป็นก็แล้วกันเนาะมังกรเนาะยิ่งคุณพูดดีเจรจาดีนะโชคลาภยิ่งจะวิ่งเข้าหาตัวคุณนะ ความช่วยเหลือต่างๆนานาที่ผู้คนจะมอบให้จะหลั่งไหลเข้ามาไม่น้อยเลยทีเดียวส่วนเรื่องการเงินนั้นนะพระอังคารดาวราพะโชคลาภก็เข้ามาเป็นอุจจาวิมุขอยู่ในเรือนการเงินในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับแล้วก็ช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยท่านก็จะโคจร เข้าไปอยู่ร่วมกันกับดาวการงานในเรือนสหัชชะ ดังนั้นการเงินการทองของชาวมังกรในเดือนนี้นะจะเริ่มถูกปลดล็อกออกแล้วนะครับ ในเรือนการเงินมีดาวคู่ธาตุเข้ามาอยู่นะครับการเงินจะคล่องขึ้นนะจะมีความสบายอกสบายใจในเรื่องเงินเรื่องทองมากขึ้นใครที่ก่อนหน้านี้การเงินมันฝืดๆมันติดๆมันขัดๆจะซื้อจะขายหรือว่าจะจ่ายอะไรมันก็ เต็มไปด้วยข้อจำกัด นะครับแต่ต่อจากนี้ไปนะความสำเร็จในเรื่องของการเงินจะมีมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินจากช่องทางพิเศษจ็อบพิเศษงานเสริมหรือว่าจากการดิวอะไรเก่าๆทิ้งเอาไว้แล้วยังไม่ได้รับไม่ได้ผลนะครับก็มีโอกาสที่จะได้ในช่วงจังหวะหน้าตรงนี้แต่ต้องขอบอกเอาไว้ก่อนนะครับว่าดาวการเงินเองก็อยู่ กับดาวคู่ศัตรูเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ถ้าเป็นเงินก้อนใหญ่นะก็อาจจะได้มาเป็นในลักษณะของการ แบ่งจ่ายเป็นงวดๆนะ แต่ว่าเงินที่ได้เข้ามาเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะของเงินผ่านมือนะครับคือมังกรเนี่ยมีภาระค่าใช้จ่ายรออยู่แล้วนะผมมองว่าอย่างนั้นนะส่วนมากเนี่ยเป็นรายจ่ายไปกับ เรื่องของบ้านเรื่องของรถ หรือว่าอาจจะต้องได้เลี้ยงดูคนในบ้านมีภาระทางครอบครัวค่อนข้างที่จะมากนะครับแล้วก็ไหนจะต้อง เอาไปหมุนลงทุนนะครับเอาไปเป็นต้นทุนในการลงทุน ใหม่ๆด้วยนะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับดาวการงานก็ไปอยู่กับดาวคู่ธาตุอย่างดาวราพะ และที่สำคัญก็ไปอยู่ในเรือนสหัชชะด้วยนะครับ ถึงแม้อาจจะมีรายจ่ายอยู่บ้างแต่ก็ มีรายรับหรือว่าเงินไหลเข้ามาให้ได้ใช้ให้ได้หมุนเวียนได้คล่องมืออยู่นะ แต่ถึงกระนั้นรายจ่ายที่มันไม่สำคัญอย่างเช่นพวกชิมช็อปใช้หรือว่าซื้อของออนไลน์พวกนี้นะครับซื้อตามใจอยากเนี่ยพวกนี้พฤษภาคมลดได้จะช่วยลดภาระของชาวมังกรได้เยอะมากเลยทีเดียวนะครับ ช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 6 นะครับ อาจจะมีภาระเยอะนะ ช่วงนี้อาจจะจุกจิกวุ่นวายภายในบ้านนะ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องได้เข้าไปจัดการรับผิดชอบแล้วก็ดูแล โดยเฉพาะเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับ ก็ให้ระมัดระวังปากเสียงกับคนในบ้าน กับคนใกล้ตัวโดยเฉพาะประมาณวันที่ 4 วันที่ 5 นะครับ พอขยับเข้ามาประมาณวันที่ 7 ถึงวันที่ 13 นะครับ ก็จะเป็นช่วงจังหวะแห่งการปลดปล่อยของชีวิตนะครับ ช่วงนี้มีทางเลือกเยอะขึ้นนะ ไม่ได้ถูกตีกรอบ ไม่ได้ถูกจำกัดเหมือนช่วงที่ผ่านมา สังคมจะเปิดกว้างขึ้นนะครับ มีการเดินทางไปไปมาๆมากขึ้นนะ มีเรื่องของความรักความถูกใจ มีเรื่องของมิตรภาพเข้ามาด้วยนะครับ การติดต่อการดีลงานการคุยงานใหม่ๆนะ หรือได้ติดต่อกับคนทางไกล มีคนทางไกลเข้ามาช่วยนะครับ คนต่างถิ่นแดนไกลจะให้การอุปถัมภ์นะครับ เป็นจังหวะอย่างนี้ ยิ่งขยับเข้ามาช่วงประมาณวันที่ 14 ไปจนถึงวันที่ 17 การงานจะยิ่งโดดเด่นมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อเจรจาการประสานงานใดๆ หรือแม้แต่การต่อรองใดๆก็ตามล้วนแล้วแต่จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นได้เป็นอย่างดีนะครับ การงานเองก็เช่นกันนะ หยิบจับอะไรมันก็จะสำเร็จได้ง่าย หรือทำอะไรมันก็ มักจะเป็นที่โดดเด่นเป็นที่สนใจของผู้คนรอบข้างนะครับ แล้วก็ผู้คนต่างก็จะให้การยอมรับนับถือ คนใกล้ตัวจะส่งเสริมคนในบ้านก็จะผลักดันนะครับ แม้แต่ผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานต่างก็ช่วยเหลือผลักดัน เพื่อที่ให้เกิดความเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างดีในช่วงนี้นะ 18 ถึง 24 ช่วงนี้นะครับ ก็จะมีเกณฑ์เกิดรายได้พิเศษขึ้นมานะครับ หรือมีงานอาจจะมีงานจ็อบที่2จ็อบที่ 3 ไหลเข้ามาให้ได้ทำเงินได้นะครับ มันเป็นช่วงจังหวะที่จะรับเงินรับทรัพย์นะครับ ที่อาจจะมีแหล่งที่มาไม่ได้เป็นปกตินะ ขยับเข้ามา 25-31 ช่วงสุดท้าย การงานดียาวเข้าปลายเดือนไปเลยนะครับ แต่ก็มีเกณฑ์การลงทุนนะ หรือว่ามีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆบางอย่างเข้ามาด้วย เป็นงานในลักษณะของการทำร่วมกันกับคนหลายคนนะครับ ก็อาจจะมีการร่วมงานกับคนในบ้านในครอบครัวก็ได้นะครับ ในช่วงจังหวะนะตรงนี้ ส่วนความรักนั้นนะครับ จากนี้ไปเกณฑ์ความรักของชาวมังกร ก็จะเริ่มค่อยๆขยับปรับตัวดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ต้องขอแสดงความยินดีด้วย ตั้งแต่ดาวพฤหัสท่านขยับเข้ามาเป็นเกษตราธิบดี ถึงแม้ดาวพฤหัสท่านจะไม่ใช่ดาวความรักจริงๆของชาวมังกร แต่ดาวพฤหัสท่านก็เป็นดาวคู่ธาตุนะครับ เป็นคู่ส่งเสริมของดาวความรักอีกทีหนึ่งนะครับ ความรักมีเกณฑ์ที่จะพูดจากันเข้าใจกันมากขึ้น มีเหตุมีผลกันมากขึ้นทั้งสองฝ่ายเลยนะครับ คนมีคู่รักกันดี คุยกันเข้าใจกันนะครับ แต่ก็อาจจะไม่ได้อยู่ใกล้กันหรือไม่ค่อยมีเวลาให้แก่กันมากนัก อาจจะเป็นเพราะในเรื่องของงานนะครับ หรือแม้แต่เรื่องภาระจุกจิกส่วนตัวอะไรก็ตามแต่ สาเหตุก็เพราะมีพระเกตเข้ามาร่วมเรือนด้วยนี่แหละครับ หรือว่าในช่วงจังหวะนี้นะคู่ไหนที่อยากจะมีทายาทมีบุตร ก็สามารถที่จะมีได้นะครับ เพราะว่าดาวพระศุกร์ดาวแห่งปุตตะ ก็เข้ามาร่วมเรือนด้วย แล้วเข้ามาร่วมเรือนเป็นมหาอุดด้วยนะครับ แต่สำหรับท่านที่ กำลังอุ้มท้องอยู่นะครับ หรือว่ามีทายาทอยู่ในครรภ์ เดือนนี้ก็ขอให้ระมัดระวังเรื่องของการเดินทางสักนิดหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะใครที่มีเหตุให้ต้องเดินทางไกลๆนะ เพราะว่าก็อาจจะมีผลต่อบุตรที่อยู่ในครรภ์ด้วยนะครับ ส่วนคนโสดนั้นนะครับ พระศุกร์มาร่วมเรือนอยู่กับดาวพฤหัสนะครับ เป็นดาวคู่โชคคู่สมบัติ แล้วก็ช่วงกลางๆเดือนพระอังคารก็จะเข้ามาร่วมเรือนด้วยนะครับ ดังนั้นโชคลาภทางความรักนั้นมีแน่ๆครับเดือนนี้นะ แต่ว่านะมันก็มีแต่อยู่ความสัมพันธ์มันก็อาจจะเป็นในลักษณะของการค่อยๆก่อค่อยๆพัฒนาไปนะ เพราะว่าพระศุกร์กับพระอังคารนั้นเขาเป็นคู่มิตรกัน ดังนั้นความสัมพันธ์มันก็อาจจะพัฒนามาจากความใกล้ชิดความสนิทสนม การเป็นเพื่อนกันก่อนหรือว่าความที่เคยพึ่งพาอาศัยคอยช่วยเหลือกันมาก่อนนะครับไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้แหละครับ มันจะค่อยๆพัฒนาก่อเกิดกลายขึ้นมาเป็นความผูกพันขึ้นมาเป็นความสนิทนะครับ ก็คงต้องขอฝากเอาไว้ตรงนี้เลยนะครับ ขอบพระคุณมากๆ กับทุกการติดตามทุกกำลังใจนะครับ ยังไงกับผมก็รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เอามีนาที่ผ่านมานะครับ ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงอยู่พอสมควรกับชาวมังกร เข้าเมษามาเริ่มที่จะแก้ไขปัญหาทางการเงินกันได้บ้างแล้วนะครับ พอขยับเข้ามาพฤษภาเนี่ยเริ่มขยับได้ดีมากขึ้นนะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยมันก็เริ่มที่จะเข้าที่เข้าทางแล้วก็ชัดเจนมากขึ้น และยิ่งเข้ามิถุนายนเดือนถัดไปนะ งานจะยิ่งดีเงินก็จะยิ่งเด่นมาก รายรับไหนก็ตามที่คาดหวังเอาไว้ในเดือนนี้แล้วมันพลาดเป้าหรือว่ามันมีการเลื่อนร่ายช้าออกไป มิถุนายนได้แน่ๆครับ เงินจะเด่นมาก ฝากเอาไว้ตรงนี้เลยนะครับนะ สวัสดีครับ